กลับมาคราวนี้เนี่ย ต้องฟอร์มงานให้ดีหน่อยนะครับหยกนากลับมาครั้งนี้ต้องฟอร์มงานให้ดีหน่อย ต้องรัดกุมเขาอีกสักหน่อยหนึ่งนะ รัดกุมเขาอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือต้อง footwork ให้ดีหน่อย ใช่ครับผมตามนั้นนะครับ นี่แหละศึกสายเลือดนะครับศึกสายเลือดตระกูลหยางนะครับงานนี้ ยอมกันไม่ได้ ใช่ครับผมแอดก็คาดหวังเป็นอย่างนั้นนะที่จะมีความลับอะไรก็ คือ ได้ทีไรเนี่ยพูดง่ายๆนะมีความลับอะไรก็คงจะต้องเปิดแล้วล่ะ นะ เป็นไปได้นะครับบอกตรงๆว่าเป็นไปได้ที่จะต้องเปิด เพราะว่า แพ้เนี่ยมันไอ้แพ้เสียเงินไม่ว่านะบอกตรงนะรู้สึกคนพวกนี้เนี่ย แพ้เสียเงินไม่มีปัญหาหรอก แต่ศักดิ์ศรีนี่สิ FC นะครับโอ้โหศักดิ์ศรีนี่มันกินไม่ได้นะแต่ว่า มันกินไม่ได้แต่ว่ามันเป็นศักดิ์ศรี เพราะว่าแพ้ปุ๊บเนี่ยพวกจะกระโดดทืบเลยนะครับ สองเท้าเลยครับ กระทืบสองเท้าอ่ะ เอาจริงๆพวกนี้นี่พลาดพลั้งไม่ได้อะคำว่าพลาดพลั้งจะต้องไม่เกิดขึ้น <laughs> พลาดพลั้งจะต้องไม่เกิดขึ้นงานนี้เนี่ยโอ้โหกระโดดกระทืบสองเท้าเลยโอ้โห ใช่คำศักดิ์สิทธิ์สาบานจริง มันแน่นอนอยู่แล้วคำสาบานไม่ต้องถามนะต่อไปก็สู้ไปสู้มาก็เสียเงินแค่นั้นเองใครเสียมากเสียน้อย ผู้แพ้ก็จะเสียเยอะหน่อย ผู้แพ้ผู้ชนะก็จะได้เงิน แต่แอดดูแล้วนะ เอาไปเอามาก็ ไม่ได้เท่าไหร่หรอกแอดบอกได้เลยไม่ได้เท่าไหร่หักลบกบหนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเพราะอะไรล่ะ ก็ค่าทนายเขาเอาไปกินหมด เอาไปกินหมด ที่แน่ๆทนายก็ได้ไป ศักดิ์ศรีละ <laughs> ตอนนี้ศักดิ์ศรีนี่แทบไม่เหลือเลยนะพวกถล่มดูไม่จืดเลยตอนนี้นะแอดบอกได้เลยณปัจจุบันนี้นะ ศักดิ์ศรีไม่เหลือซากอะไรแล้ว เอาจริงๆ มันชัดเจนอยู่แล้ว FC ใช่ เขาก็บอกแล้วเขาก็เคยพูดอยู่ เขาก็เคยพูดอยู่ นะแต่แม่นอกไส้เขาแค้นไง เขาบอกให้ไปหาหลักฐานมาให้ไปหาหลักฐานมา <laughs> เขาก็ท้ากันอยู่เห็นไหมนะเขาแค้นใจตอนนี้เขาได้ชนะไปก้าวหนึ่งแล้วนะครับแต่มันยังไปไม่สุดหรอกนะครับ มันยังไปไม่สุดใจเย็นๆนะครับมันมีอีกเยอะ มีอีกเยอะ ได้มาเนี่ยได้มาก็ไม่เท่าไหร่แต่กลับไปเนี่ยจะเยอะแน่นอน ใช่ครับผมอันนี้เข้าใจแหละนะครับเรื่องนั้นนะครับ เขาตัดขาดไปแล้ว FC ลูกนอกไส้เขาไม่คงไม่ข้องเกี่ยวกับ ญาติเยืดพี่น้องกันแล้วล่ะบอกตรง เอาจริงเขาไม่ข้องเกี่ยวกันแล้ว เขาก็แยกตัวออกมาแล้วไง แต่ถามว่าเขายังอยู่ไหมเขาก็ยังอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เพราะเขายังไม่สามารถจะย้ายไปอยู่ตรงนั้นได้ใจเนี่ยเขาอยากจะย้ายไปวันนี้พรุ่งนี้เลยล่ะ นะใจเนี่ยเขาอยากจะย้ายไปวันนี้พรุ่งนี้เลยแต่ตอนนี้เขาย้ายไม่ได้เพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันไม่เสร็จไง วิมานไม่เสร็จทำไงได้ เห็นไหม ไม่เสร็จก็ต้องจำใจอยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับ ก็เวลาออกมาก็ออกไปเลยเวลาเข้ามาก็เข้าไปเลยไม่ได้จอดทักทายใครไม่ได้อะไรใครทั้งนั้น ไม่ได้พูดไม่ได้อะไร เย็นนี้ก็น่าจะเลี้ยงฉลองกันพอสมควรนะ FC นะ <laughs> ฉลองนะครับ อย่าลืมนะมันมีแพ้มีชนะแอดว่าได้เลยมีแพ้มีชนะ มวยนะจะชนะตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหม แพ้มั่งชนะบ้างก็สลับกันไป แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาจจะแพ้น็อกเลยก็ได้นะแพ้ไม่หมดรูปเลยล่ะ เป็นไปได้ เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปอีกเวลาไม่นานนี่แหละ FC อีกเวลาไม่นานนี่แหละ เดี๋ยวได้เห็นกันนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับงานนี้โอ้โหไม่ต้องกลัว เต็มที่นะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะก็คุณลมเย็นนะครับไม่รู้เสร็จหรือเปล่าเพราะว่า ก็จะไปรองบประมาณจากไหนอ่ะ มันก็ต้องถามใครจะไปสร้างให้อ่ะ แม่เขาสร้างไหมล่ะ ฮะ ถ้าเขาสร้างแล้วป่านนี้เขาก็สร้างอยู่แล้ว เพราะว่าต่อไปก็คือคดีความมันเยอะเหลือเกินบอกได้ไงฮะคดีความมันเยอะ ตอนนี้จะสร้างต่อได้ไหมแค่นั้นเอง แล้วก็ต้องมีการใช้เงินใช้ทองอีกเยอะแยะ FC มีค่าใช้จ่ายเยอะ ต้องเก็บเอาไว้ ตรงนี้ก่อนนะมั้งนะครับ เพราะว่าสร้างไปอีกเยอะเลยละไม่ใช่น้อย นี่แหละเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะ ชนะครั้งนี้ก็ไม่ใช่ชนะชนะไปได้ตลอดนะครับ อาจจะเป็นชนะแค่ชั่วบางครั้งบางคราว งานต่อไปนี่สะกดคำว่าชนะคงยากแล้วล่ะ <laughs> นะ หรือเอาแค่เสมอตัวนี่ก็ยากแล้ว เอาแค่เสมอตัวก็ยากแล้วงานหน้าเนี่ย ไฟลุกท่วมใช่ไหม <laughs> เป็นไปได้นะเป็นไปได้เดี๋ยวงานนี้เปิดแน่นอน FC คอยดูกันแล้วงานนี้ ความลับอะไรต่างๆนะ อาจจะเปิด ตามหลักเขาก็เปิด แง้มๆมาอยู่แล้วคราวนี้แหละ ก็คือเปิดเต็มสูบนะครับเต็มกำลัง เปิดเต็มสูบเต็มกำลังนะคราวนี้ โอ้โห หนูเพิ่งมาเหรอใครโดนอ้าวไม่รู้อีกแล้วนะจกนาไงแพ้แล้วนะครับ ตอนนี้จกนาแพ้นะครับ ให้มันเปิดสักทีเถอะใช่ไหม5 ปีมาแล้วใช่ไหม ยังไม่เปิดเลยยังไม่กระจ่างเลยถ้าทุกวันนี้แอดพูดนี่นั่นเลยว่าความกระจ่างยังไม่ชัดเจน มันต้องกระจ่างกว่านี้แล้วมันจะต้องจับต้องได้ กระจ่างไม่พอนะ มันต้องเป็นรูปธรรมด้วย พูดไปเฉยๆมันยังไม่พอ มันต้องมีหลักฐานประกอบด้วย นั่นแหละถึงจะน่าเชื่อถือแต่มาพูดเฉยๆมันยังไม่พอ ใช่ครับผม โดนแล้ว ศาลตัดสินไปแล้วไง ว่างานนี้แพ้ครับ <laughs> ใช่แอดก็ว่าอย่างนั้นอ่ะถ้ามันมีคงเปิดไปนานแล้ว แต่แอดว่าบางอย่างมันคงจะรู้มากกว่าคนภายนอกนะ แอดพูดเลยนะ เพราะว่าคนภายในมันต้องรู้เพราะมันคุยกันทุกวันนะ สมัยก่อนถูกไหมล่ะ คนในครอบครัวเดียวกันไม่รู้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก เป็นเรื่องที่แปลกแต่เขาจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเอง แม้แต่ตาก็ยังบอกว่าเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้เขาก็ยังย้ำอยู่ ตาก็บอกอยู่ว่าเขารู้แต่เขาก็พูดไม่ได้ ก็ยังงงว่าเขากลัวอะไร นะคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย อาจจะใหญ่ นะครับใหญ่เกินไป ใช่มีอีกหลายคดีไม่ต้องกลัวหรอกอันนี้มันเป็นคดีหมิ่นประมาท FC เจ็บเจ็บ <laughs> นะ ใหญ่ๆยังรออยู่นะครับ ใช่ครับผมแพ้ไปแล้ว แพ้แล้วก็เสียเงิน เห็นว่าเสียเงิน หลายหมื่นเลยนะเสียเงินหลายหมื่นเลย ตากลัวแกกูซอง5,000ไม่รู้เหมือนกันแกได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่นี้เนี่ย 4-5 คนนี้ได้อยู่ ก็เราพูดไปเดี๋ยวปิดปากเลย <laughs> เสีย60,000นะโอ้โหก็ประมาณนั้นแหละ FC นะ โดยประมาณนะ ก็หลายตังอยู่ แต่ไอคนที่ โจทย์อะจะได้ไปก็ไม่ได้ไม่เท่าไหร่หรอก FC เอสบอกได้ไปหักลบกบหนี้แล้ว ค่านู่นค่านี่เนี่ยได้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่เดี๋ยวคอยดูตอนเสียแล้วกันนะ ตอนเสียแล้วกัน งานหน้าเนี่ยเสียเนี่ยโอ้โหงานใหญ่ด้วย กลัวโดนใช่ที่ทุกอย่างนะครับ FC ทุกอย่างมันต้องเป็นหลักฐานพูดลอยๆไม่ได้นะเรื่องพวกนี้นะ เอาจริงคุณจะระบุใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณไปพูดลอยลอยเฉยๆไม่ได้ คุณต้องมีหลักฐาน คุณต้องมีหลักฐาน เพราะฉะนั้นพูดไปไม่มีประโยชน์นะครับ เยอะจนจำไม่ได้ใช่ไหมคุณสิริกุล คดีหมิ่นประมาทกันไง คดีด่ากันไปด่ากันมา ไม่ใช่คดีแบ๊ะๆนะไม่ใช่ คดีหมิ่นประมาท ตอนที่ด่ากันช่วงนั้น เขาก็มาสืบพยานกันเรียบร้อยแล้วเขาก็ตัดสินกันแล้ว นี่แหละ FC มันก็ชัดเจนนะครับแพ้ก็ต้องยอมรับนะ แพ้ก็ต้องยอมรับแต่ไอคนที่ แบะแบะเนี่ยเสมอ แบะแบะยังไม่ได้เสียกันนะ <laughs> ยังไม่ได้เสียยังไม่ขาดนะแบะแบะยังไม่ขาด แต่ว่าอันนี้ขาดอันนี้จบไปเลยขาดไปเลย แบะแบะเนี่ยยังอุทธรณ์ได้อีก วันนี้ข่าวอะไรนะครับวันนี้ข่าว ขึ้นศาลวันนี้ไง จกนาแพ้ไปแล้ววันนี้นะครับจกนาแพ้ไปแล้วเสียเงินนะครับ ใช่เรื่องของ พี่น้องตระกูลหยางนะครับ ก็เป็นเรื่องของเขาแหละถามว่านะครับ แต่มันก็เหมือนกับวนเวียนอยู่ ในโซนนี้แหละวนเวียนอยู่ตรง มันวนเวียนแล้วมันก็คาบเกี่ยว มันคาบเกี่ยวเป็นบุคคลคนเดียวกัน มีเรื่องมีราวก็ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ก็จะอยู่แค่นี้เองอ่ะ FC ถามว่าเขาจะยอมแพ้ไหมไม่มีทางหรอก ถามว่าจกนาเขาจะแพ้ยอมแพ้ไหมคงไม่อ่ะ เขาต้องสู้แอดดูแล้วเนี่ยเขาคงไม่ยอมใครอ่ะ นะเสียเงินไม่ว่านะเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ข่าวในโทรทัศน์มีอะไรบ้างแอดยังไม่ไปดูเลยในทีวีนะครับ ก็มีเรื่อง ไฮโซปลอมมั่งนะครับเรื่อง ขุดคุย ซากสลากหักพังนะครับแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แอดก็ยังไม่สนใจเพราะว่าเราติดตามเรื่องนี้อยู่ไง ติดตามเรื่องไปศาลวันนี้นะโอ้โหชัดเจนแล้วล่ะ FC ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC เนาะกดไลค์ให้แอดด้วย เข้ามาแล้วกดไลค์ให้แอดด้วย นี่นะครับ <coughs> เราก็รายงานให้ FC ได้รับรู้นะครับว่า มันผ่านมาแล้ว แล้ว เท่ากับไปจุดไฟนะครับบอกตรงว่าเท่ากับไปจุดไฟ เท่ากับไปจุดไฟนะ ไปทำให้มันปะทุขึ้นอีก แอดว่าเสียเงินมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ศักดิ์ศรีนี่เสียไม่ได้นะครับบอกตรง เพราะว่าเสียไปปุ๊บเนี่ยเสียศักดิ์ศรีปุ๊บมันกระทืบไปเลย <laughs> ตอนนี้มันลุมกระทืบเลยล่ะมันลุมกระทืบอยู่ พากันลุมกระทืบเลย ใช่ครับ เรื่องวันนี้นะเขาตัดสินแล้ว ตัดสินเรียบร้อยแล้ว ที่กกอกเป็นยังไงบ้างนะ คือเรื่องคนอยู่ที่เนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับชาวบ้านไม่ต้องถามนะครับเขาก็อยู่ของเขาได้เขาก็อยู่ของเขาไปเขาไม่ได้มีอะไร ก็มีตระกูลนี่แหละนะครับตระกูลหยางนี่แหละ <laughs> ที่ขยับตัวอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราเห็น ความเคลื่อนไหวต่างๆ ชนะพี่น้องตรงไหนภูมิใจเหรอไม่รู้สิ แต่ว่า แอดว่านะคนที่ภูมิใจคือฝั่งตรงข้ามนะ คนที่เขาไม่ชอบหยกนาเนี่ยเขาภูมิใจอยู่แล้วไอ้เรื่องคำว่าภูมิใจเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะไอ้เรื่องคำว่าชัยชนะนี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วเขาก็จะได้มากระทืบซ้ำอีกหลายดอกไง ได้ขึ้นไลฟ์อีกหลายครั้ง ได้กระทืบซ้ำอีกหลายดอกบอกได้เลย